สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนในหัวข้อฟิสิกส์อะตอมในหัวข้อของรังสี X เนาะ เป็นหัวข้อนะคะต่อจากการทดลองฟังและเฮิร์ตนะคะ วันนี้พร้อมแล้วก็มาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะคะ เมื่อพูดถึงรังสี X คุณครูคิดว่าเด็กๆก็คงจะ นึกถึงแผ่นเอ็กซเรย์เนาะที่เราไปเอ็กซเรย์ดูอะไรคะกระดูกของเรานั่นเองนะคะ อย่างน้อยก็มาทราบประวัติกันนิดนึงก่อนว่ารังสี X เนี่ยมาจากใครก็ต้อง ยกความดีความชอบนะคะให้ศาสตราจารย์เรนเกนนะคะ คอนราดเรนเกนนะคะเป็นคนพบรังสี X คนแรกนะคะ แต่ว่าตอนที่เขาค้นพบรังสีเนี่ยนะคะเขาไม่ได้ตั้งใจจะศึกษารังสี X หรอก แต่เขากำลังศึกษาการทดลองของหลอดรังสีแคโทดนะพบว่าเมื่อเขากำลังทำการทดลองของหลอดรังสีแคโทดเนี่ยนะคะแผ่นกรองแสงที่ทำจากกระดาษที่เคลือบด้วยสารประกอบชนิดหนึ่งก็คือสารประกอบแบเรียมแพลทิโนไซยาไนด์เนี่ยเกิดการเรืองแสงทั้งๆที่มันอยู่นอกหลอดรังสีแคโทดเขาก็เลยนึกได้ว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย ตอนที่เขาทำการทดลองเนี่ยจะต้องมีรังสีนะคะที่มีอำนาจทะลุทะลวงสูงที่สามารถออกมา จากหลอดรังสีแคโทดแล้วทำให้สารแบเรียมแพลทิโนไซยาไนด์เนี่ยเกิดการเรืองแสงได้นะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ใช้เวลาศึกษานะ การทะลุทะลวงของตัวรังสีเนี่ยนะจนสุดท้ายเนาะเขาก็ได้ภาพถ่ายจากรังสี X แล้วก็ใช้กันอย่างแพร่หลายจนมาถึงปัจจุบันนะคะเขาก็เลยเป็นผู้ที่ได้รับโนเบลสาขาฟิสิกส์เป็นคนแรกนะคะปีคริสตศักราช 1901 เนาะ นะหลังจากนั้นเราก็มาดูกันว่าเอ๊ะไอรังสี X ที่เขาทำการทดลองเนี่ยมันลักษณะเป็นยังไงนะคะลักษณะของเขาก็คือนะจะต้องใช้ความต่างศักย์สูงเพื่อเร่งให้เป็นไงคะอิเล็กตรอนเนี่ยวิ่งไปชนกับอะไรคะเป้าโลหะนะคะเมื่อเกิดการชนของอิเล็กตรอนที่หลุดออกไปนะคะก็ปลดปล่อยรังสี X ออกมาหลักการมีดูลักษณะง่ายๆแบบนี้เด็กๆสามารถศึกษาดูในคลิปเพิ่มเติมได้นะลูกนะ แล้วคราวนี้เรามาดูกันว่าเอ๊ะแล้วแผนภาพของสเปกตรัมที่มาจากเอ็กซเรย์ที่มันเรืองแสงออกมาเนี่ยลักษณะเป็นยังไง ถ้าเด็กๆศึกษาจากตำรานะคะหรือว่าเอกสารเด็กๆจะเห็นว่าลักษณะของมันเนี่ยมีลักษณะเป็นเส้นโค้งนะคะไม่ต่อเนื่องเกิดมีอะไรคะลูกเป็นเนินภูเขาสูงๆเนี่ยลิบๆลับๆเนี่ยนะคะอยู่แล้วก็มีช่วงที่ smooth ขึ้นนะคะซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเนี่ยพอเราศึกษาเรื่องของรังสี X แล้วเนี่ยพบว่ารังสี X ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอยู่2แบบนะแบบที่1เป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆดูจากภาพนะลูกนะ แบบที่2นี่เริ่มเข้าใกล้นิวเคลียสมากขึ้นเห็นไหมคะ เกิดอะไรขึ้น แต่ไอ้เส้นที่มันเป็นภูเขาสูงชะลูดที่มันทำให้รู้สึกว่าเส้นของกราฟสเปกตรัมมันดูแปลกๆเนี่ยมันเกิดจากการที่ไอ้เจ้าอิเล็กตรอนเนี่ยวิ่งไป ชน เห็นไหมแล้วก็ทำให้อิเล็กตรอนตัวนั้นเป็นไงคะ หลุดออกไป ตรงนี้เกิดอะไรคะ พื้นที่ว่าง อิเล็กตรอนที่อยู่ในระดับอื่นก็ทำการเป็นไงคะ เปลี่ยนระดับชั้นพลังงานลงมานั่นเอง เพราะฉะนั้นจากการเห็นลักษณะของสเปกตรัมรังสี X ที่เกิดจากการทดลองในหลอดแล้วเนี่ยนะคะ เขาจึงจัดจำแนกประเภทของรังสี X ออกเป็น 2 แบบนะคะ แบบที่1นะ แบบที่1นะคะ ก็คือแบบที่มันเป็นไงคะ มันไม่ได้ชน นะ มันไม่ได้ชนกับอิเล็กตรอนที่มันวิ่งแต่ มันเป็นไงคะ อยู่ไกล จากนิวเคลียส อยู่เข้ามาใกล้อีกนิดนึง และตัวสุดท้ายคือวิ่งเข้าไปเหมือนที่จะเป็นไงคะ ชนกับนิวเคลียสเลย สังเกตว่ารังสี X ประเภทนี้เนาะ จะให้ค่า energy ออกมาที่แตกต่างกัน ตัวที่วิ่งเข้าไปใกล้นิวเคลียสมากที่สุดก็จะปลดปล่อยรังสี X ต่อเนื่องที่เป็นไงคะ มีพลังงานสูงที่สุด เพราะฉะนั้นรังสี X ประเภทแรกนะคะ เราจะเรียกว่ารังสี X ต่อเนื่อง เกิดจากการยิงเป้าโลหะหนักด้วยอิเล็กตรอนความเร็วสูง แล้วทำให้อิเล็กตรอนถูกหน่วงให้ช้าลงทันทีทันใด ปล่อยรังสี X ออกมานะคะ เรียกรังสี X แบบนี้ว่ารังสี X ต่อเนื่องนะ แสดงว่ามันเป็นไงลูก มันวิ่งไปได้ทุกที่แหละ แต่มันไม่ได้ชนอิเล็กตรอนที่มันอยู่รอบๆนิวเคลียสนั่นเองนะคะ เราเรียกรังสี X แบบนี้ชื่อของมันว่าอะไรคะ Bremsstrahlung นะคะ และเมื่อเราเรียนไปแล้วก็ต้องมีการคิดคำนวณว่าไอ้ค่าความยาวคลื่นที่รังสี X คายออกมาเนี่ยนะคะ มีค่าเป็นยังไงนะในรังสี X แบบต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเราน่าจะต้องใช้สูตรเหมือนเดิมเนาะ สูตรว่าไงนะ V อะไรนะ นึกออกไหมคะ อ๋อ สูตรที่เราใช้เนาะก็เหมือนเดิมค่ะ E เท่ากับ E เท่ากับอะไรคะ E เท่ากับ H F เหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นสูตร เราก็เปลี่ยน ค่าของ HF เป็นอะไรคะ HC ส่วนอะไรคะ HC ส่วนด้วย แลมดา เนาะ แลมดา แล้วก็ E ก็จะได้ค่าในหน่วยของอะไรคะ อิเล็กตรอน โวลต์ ถ้าคุณครูเปลี่ยนค่าพลังงานเป็นหน่วยอิเล็กตรอนโวลต์ นะคะ สิ่งที่หนูต้องทราบคือแลมดาตัวนี้จะต้องมีหน่วยอะไรคะ นาโนเมตร เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูหาสูตรค่ารังสี X แบบต่อเนื่อง เราจึงสังเกตได้ว่าเขาก็จะใช้แลมดามิน เด็กๆสังเกตเห็นว่าอะไร ค่าพลังงานขึ้นอยู่กับค่าความถี่ ใช่ไหมคะ ความถี่มากพลังงานมาก แต่ถ้าความยาวคลื่นน้อยพลังงานก็จะเป็นไงเหมือนกัน พลังงานก็จะมากด้วย เพราะฉะนั้นและตัวค่าแลมดาที่มีค่าน้อยก็จะให้ค่าพลังงานที่สูงที่สุด ถูกไหม เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขาก็จะถามหาค่าความยาวคลื่นที่น้อยที่สุด ที่รังสี X คายพลังงานออกมานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เราก็สามารถใช้สูตรลัดได้แลมดามินเท่ากับ 1240 นะคะ หารด้วย V ใช่ไหมคะ ในหน่วยของอะไรคะ อิเล็กตรอนโวลต์นะ โดยเรามีค่าคงที่ของแม็กพัง เรามีค่าความเร็วแสงในสูญญากาศ เรามีค่าประจุของอิเล็กตรอน ซึ่งเราทราบค่าอยู่แล้ว ส่วนประเภทที่2นะคะ เรียกว่ารังสี X ลักษณะเฉพาะ ตัวนี้นะคะ เกิดจากเจ้าอะตอมที่ถูกกระตุ้นหรือไอ้เจ้าอิเล็กตรอนที่มีพลังงานสูงเนี่ยนะคะ วิ่งเข้าไปชนอิเล็กตรอนที่อยู่ในวงโคจรทำให้เจ้าอิเล็กตรอนตัวนี้รับพลังงานจนหลุดออกนอกอะตอมไปนะคะทำให้ระดับชั้นของ เจ้าอิเล็กตรอนตัวนี้มีพื้นที่ว่างทำให้อิเล็กตรอนที่อยู่ในชั้นอื่นก็เป็นไงคะอยากจะกลับลงมาแทนที่ การที่เขาเคลื่อนที่มาแทนที่เขาก็จะปลดปล่อยรังสี X ตัวนี้ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นรังสี X เฉพาะจะเกิดจากการที่อิเล็กตรอนนะคะ เปลี่ยนระดับชั้นพลังงานลงมาแทนที่นั่นเองนะ เวลาที่เราใช้สูตรคำนวณ มันก็จะใช้เหมือนเดิมแหละลูก แต่ว่ามันต่างกันตรงที่ค่าอะไรคะ ค่าของ E หรือค่าพลังงานของเรานั่นเอง E ของเราก็จะหาจากค่าพลังงานที่อิเล็กตรอนในระดับชั้นอื่นๆคายพลังงานออกมานะคะ ก็เราใช้ ENI ลบ ENF เพราะฉะนั้นไอตัวของค่าพลังงานตัวนี้ที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ ก็เอาสามารถเอามาใส่ในสูตรนี้ได้ แล้วเราก็จะได้ค่าความยาวคลื่นของรังสี X แบบเฉพาะตัว นะคะ เด็กๆสังเกตเนาะว่ารังสี X เนี่ยมีคุณสมบัติมากมายที่เราใช้นะคะ อันดับที่1นะคะเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ มีช่วงความยาวคลื่นที่ต่ำกว่ารังสีแกมมานะคะ มีคุณสมบัติเหมือนกับแสงเลยสะท้อนหักเหเลี้ยวเบน มีความเร็วในสุญญากาศเท่ากับความเร็วแสง3คูณ10กำลัง8เดินทางเป็นเส้นตรง และไม่ถูกเบี่ยงเบนในสนามแม่เหล็กและไฟฟ้าแสดงว่ารังสี X ไม่มีประจุค่ะ สามารถทำให้วัตถุบางอย่างเกิดการเรืองแสงได้นะคะ แล้วก็เป็นรังสีที่ก่อไอออนเมื่อผ่านตัวกลางทำให้อากาศนะคะ แตกตัวเป็นไอออนได้ทำให้เกิดรอยดำบนแผ่นฟิล์มถ่ายรูปได้เช่นเดียวกับแสง มีอำนาจทะลุทะลวงผ่านได้ดีผ่านเนื้อเยื่อได้แต่ผ่านกระดูกหรือว่า ผ่านวัตถุที่มีความหนาแน่นมากๆไม่ได้ แล้วก็อันตรายอยู่นะคะทำให้เกิดการเป็นไงคะ การกลายพันธุ์หรือว่า mutation ได้ถ้าเราได้รับรังสีมากๆเป็นเวลานานๆนะคะ เด็กๆสามารถเรียนรู้นะคะในเรื่องของรังสี X นะบนสื่อออนไลน์บนหนังสือหรือว่าต่างๆได้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆลองทำแบบฝึกหัดในเอกสารนะคะ ส่งกลับคืนคุณครูใน Google Classroom นะคะ คุณครูจะเช็คให้คะแนนต่อไปเนาะ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ มีปัญหาไงก็ ติดต่อสอบถามมาทางครู